ครับ เช้าๆนี้ก็มาเลยนะครับ แจ้งมาว่าเปิด Excel มาแล้วก็สภาพเป็นอย่างนี้ครับ เมนูอะไรไม่ขึ้นนะครับ ก็ใช้วิธีการมาเช็คตรงดูส่วนที่อัปเดตมุมขวาล่างเนี่ยครับ ว่าติดอัปเดตอยู่หรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะติดอัปเดตนะครับ แล้วก็พวก Net Framework อะไรพวกเนี้ย เวลามันอัปเดตมันก็จะยังไม่สมบูรณ์ แสดงผลมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เคสเนี้ยก็คืออัปเดตให้เรียบร้อยหรือไม่ก็ไปหา Net Framework เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ โดยการเข้าไปโหลดนะครับ มาลง อันนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้ครับ Net Framework นี่โหลดในนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุด หรือไม่ก็ปล่อยให้มันอัปเดตไป ก็กลับมาใช้งานได้ปกติ